ครับผมขอกินข้าวหน่อยครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
อะไรของป้าเนี่ยฮะ นี่ป้าไม่แหกตาดูหรือยังไง ออฟฟิศระดับพวกฉันเนี่ยไม่กินโอเลี้ยงมันนอกกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกจ้า
ใช่แล้วครับ โอเลี้ยงเน่าๆของป้าเนี่ยออฟฟิศของผมไม่กินหรอกครับ ขนาดเทให้หมามันกินเนี่ยหมายังไม่กินเลยครับ
โอเลี้ยงไหมคะ โอเลี้ยงอร่อยอร่อยด้านนี้เลยนะคะใหม่สดสะอาดทุกวันเลยค่ะราคา10 บาทนะคะโอเลี้ยงไหมคะอร่อยอร่อยค่ะเชิญเลยนะคะ โอเลี้ยงหวานหอมชื่นใจค่ะ
ท่านประธานคะ ดูโอเลี้ยงนั่นสิคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ
จริงด้วย ป้าครับโอเลี้ยงนี่ขายยังไงครับ
อ๋อขวดละ10 บาทนะคะคุณ รับกี่ขวดดีคะ
คุณข้าวครับนี่คุณจะเอาด้วยไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ดีเหมือนกันงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะสั่งโอเลี้ยงไปให้พนักงานด้วย
ได้ค่ะ
ป้าครับงั้นผมเหมาหมดเลยเอา20 ขวดครับ
20 ขวดเลยเหรอคะ อุ้ยดีใจจังเลยงั้นรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ
ท่านประธาน Good morning นะคะ ทำไมวันนี้ท่านประธานมาเช้าจังเลยคะเนี่ย
ปกติผมก็มาช้าอยู่แล้วนะครับ
อ๋อว่าแต่ท่านประธานกำลังซื้ออะไรอยู่คะ
ผมกำลังอุดหนุนโอเลี้ยงป้าอยู่ครับ
โห ดูน่าทานจังเลยนะคะ เช้าๆแบบเนี้ยคงจะสดชื่นน่าดูเลยค่ะ
ครับ คุณอายครับคุณมาก็ดีแล้วนะครับเดี๋ยวคุณช่วยยกโอเลี้ยงเนี่ยเข้าไปส่งผมที่บริษัทด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ใส่ถุงให้ด้วย แล้ว มีทิชชู่ไหม
ทิชชู่ไม่มีหรอกค่ะคุณงั้นรบกวนเป็นภาพแล้วกันนะคะคุณ
เร็วๆหน่อยสิฉันรีบ
ค่ะคุณ20 ขวดครบแล้วค่ะคุณ จะได้กินกันทั้งออฟฟิศไหมเนาะนี่ โอ้ย ดูท่าถือ หมดละ เดี๋ยวมาเติมดีกว่า
อ่า เออนี่ไอ แกว่าผลการประเมินออกเนี่ย ใครจะได้เป็นผู้จัดการวะ
โทนี่ นี่แกถามเนี่ยแกมีสมองหรือเปล่าฮะ แกก็ดูสิคนที่สวยๆเลิศเลิศฉลาดฉลาดเนี่ยแกมองดูดีๆสิจ๊ะ
อ๋อฉันรู้แล้วว่าใคร เออใครวะ
มีตาหามีแววไหม ก็คุณอายเบรินดาแห่งบริษัทลิขิตกรรมไงจ๊ะ แกนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย ยังไงก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วล่ะ
โอเลี้ยงไหมจ๊ะโอเลี้ยงอร่อยอร่อยเลยจ้า เอ้าหนูโอเลี้ยงไหมจ๊ะขวดละ10 บาทเองจ้ะ
นี่ป้า
สดสะอาดนะคะ
อะไรของป้าเนี่ยฮะ นี่ป้าไม่แหกตาดูหรือยังไง ออฟฟิศระดับพวกฉันเนี่ยไม่กินโอเลี้ยงมันนอกกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกจ้า
ใช่แล้วครับ โอเลี้ยงเน่าๆของป้าเนี่ยออฟฟิศของผมไม่กินหรอกครับ ขนาดเทให้หมามันกินเนี่ยหมายังไม่กินเลยครับ
โอ้ยพวกคุณเนี่ยไม่ซื้อป้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะคะทำไมถึงพูดให้ป้าแบบนี้ล่ะคะ
โอ๊ยป้านี่ป้านี่มาทำเป็นสำออยรับไม่ได้หน่อยเลย ไปเลยป้าไป ออกไปเลยขวางหูขวางตาน่ารำคาญจริงเลย ไปสิ
โอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยงจ้า
อะไรเนาะใครจะไปกินอย่างเรานี่ต้องกาแฟดำเท่านั้นจ้ะ
<laughs> คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่
<laughs> คิดสิคิดสิคาปูชิโน่
สิคาปูชิโน่
เออหนูจ้า หนูจ้า โอเลี้ยงไหมจ๊ะอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจค่ะป้าทำใหม่สดทุกวันเลยนะคะขวดละ 10 บาทเองค่ะ
เออ คุณป้าครับคุณป้าเข้ามาขายข้างในบริษัทได้ยังไงครับ
อ่ะเออพอดีว่าป้าน่ะถามคนอยู่แถวนี้นะคะเขาบอกว่าบริษัทนี้น่ะมีพนักงานเยอะแยะป้าก็เลยเข้ามาขายนะคะคุณ
คุณป้าครับที่จริงแล้วบริษัทเนี้ยเขาห้ามคนนอกเข้ามาขายนะครับถ้าไม่ได้รับอนุญาตอะครับ งั้นเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยคุณป้าอุดหนุนสัก5 ขวดละกันนะครับ แล้วคุณป้ารีบขายแล้วก็รีบออกไปนะครับเดี๋ยวเผื่อว่าเจ้านายผมเข้ามาเห็นเข้าเนี่ยผมจะโดนด่าเอา
ค่ะค่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวป้าจะรีบออกไปนะคะตกลงคุณเอา5 ขวดนะคะงั้นป้าแถมให้1
ครับป้า
ขวดเลย
ขอบคุณมากครับป้า
ค่ะ ทั้งหมดก็50 บาทค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะคุณ
นี่ครับคุณป้าไม่ต้องทอนนะครับ ไปทำงานก่อนนะครับป้า
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณนะคะคุณ โอเลี้ยงอุ๊ยบ้านค้าดีกว่า
เอ้ย วันนี้รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยว่ะสงสัยปีนี้คงได้เป็นผู้จัดการละมั้ง
นี่เบาๆหน่อยแกจะตื่นเต้นทำไมยังไงอะแกก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการหรอกฉันต้องหาที่จะได้
โอ้นี่แกประเมินตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่าวะ เออนี่เอก เองไม่ตื่นเต้นกับเขาบ้างเหรอวะ
ก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าถ้าใครได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับ
แหมพูดอย่างกับเป็นพระเอกเลยเนาะ
รอนานกันหรือเปล่าครับ
ไม่นานเลยค่ะ
ท่านประธานคะ นี่คือเอกสารของทั้ง3คนนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวคุณข้าวเนี่ยไปทำงานของคุณได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคน ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยรอวันนี้มานานแล้ว สำหรับการประกาศผลสำหรับพนักงานที่จะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทนี้
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะท่านประธานดิฉันเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ
เฮ้ย เอ็งจะรีบไปไหนท่านประธานเขายังไม่ได้ประกาศเลย
ก็เป็นฉันอยู่แล้วแหละ
สำหรับพนักงานที่จะเป็นผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทนี้นะครับ คือ คุณเอกครับ ผมยินดีด้วยนะครับคุณเอกสำหรับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่
จริงเหรอครับท่านประธาน
จริงครับ
จะเป็นไปได้ยังไงคะเอกเนี่ยเขาไม่ได้มีผลงานดีเด่นอะไรเลยนะคะ
ใช่สิครับ คนที่จะเป็นผู้จัดการเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคุณอายนะครับเหมาะสมกว่าครับ
จริงค่ะ
ผลงานก็ดีจริงค่ะแต่ว่าคุณภาพทางด้านจิตใจ การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะไม่มีแม้แต่นิดค่ะ
นี่ อีแม่ค้าขายโอเลี้ยง แกเสอะเข้ามาในนี้ทำไมคะ แล้วไปขโมยเสื้อผ้าใครเขามาใส่เนี่ย
หยุดนะครับคุณอาย คุณพูดจาอย่างนี้กับแม่ผมได้ยังไง
แม่
แม่ แม่ สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้าลูก
แม่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อแม่น่ะก็นั่งอ่านหนังสือเล่นอยู่ที่บ้านนี่แหละว่าแต่ลูกน่ะโทรมาหาแม่มีธุระอะไรเหรอลูกฮะ
คือว่าผมเนี่ยมีเรื่องที่อยากจะให้แม่ช่วยผมหน่อยนะครับ
อืม
คือว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเลื่อนตำแหน่งให้กับพนักงานของผมให้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการนะครับแต่ว่าพนักงานของผมเนี่ยทำงานมาส่งผมเนี่ย ดีกันทุกคนเลยนะครับก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะรู้ก็คือเรื่องนิสัยแล้วก็พฤติกรรมของพนักงานของผมนะครับ
อืมว่าแต่บีน่ะจะให้แม่ทำยังไงล่ะลูกฮะบอกแม่มาสิ
เดี๋ยวผมจะให้แม่ครับปลอมตัวมาเป็นคนขายโอเลี้ยงนะครับแม่ แต่ว่าแม่เนี่ย ทำสูตรที่แม่เคยทำให้ผมกินตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
โหบีเอาอย่างนั้นเลยเหรอลูกแต่ว่า โอเลี้ยงสูตรโบราณของแม่นะลูกโบราณโบราณ จะไหวหรือไหมเนี่ยเอองั้นลูกเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะลูกจ๋า
ได้ครับแม่
จ้าลูก
รักแม่นะครับ
จ้าลูก บีเอ้ยหางานให้แม่ทำอีกแล้วไอ้ลูกคนนี้เนี่ย
ถ้าผมไม่ทำแบบนี้เนี่ย แล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าพนักงานของผมเนี่ย มีนิสัยเป็นยังไง คนที่จะมาเป็นผู้จัดการหรือว่าตำแหน่งไหนเนี่ย ไม่ใช่ว่าดูกันด้วยผลงานอย่างเดียวนะครับ
ขอบคุณมากนะครับท่านประธาน สำหรับโอกาสดีๆนะครับผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะครับ
ท่านประธานคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณแม่คะหนูขอโทษนะคะ
ผมด้วยนะครับอย่าไล่ผมออกนะครับ
ฉันน่ะเห็นว่าพวกเธอสองคนน่ะทำงานกับลูกชายของฉันน่ะมานานแล้ว บีแม่ว่านะ เรามาหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมให้สองคนนี้ดีกว่าไหมลูก
ได้เลยครับคุณแม่ พอดีเลยครับ ตอนนี้มีตำแหน่งว่างก็คือการแยกขยะ แล้วก็ขนขยะเข้าบริษัทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณสองคนเนี่ยเริ่มงานกันได้เลยนะครับ
ขนขยะเลยเหรอคะ
ครับ ถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณก็ไปหางานใหม่ทำ คุณเอกครับ เดี๋ยวคุณเอกเนี่ยตามผมไปดูโต๊ะทำงานใหม่ของคุณด้วยนะครับ
ได้ครับ ไปก่อนนะ
โอ๊ย
มากนะครับ
อะไรวะ โอ้เป็นพวกแกเลยอายไปว่าป้าขายโอเลี้ยงนั่นน่ะ
แกแหละว่า พูดอะไรเลย
ผักครับผัก vegetable จ้า
น้ำเต้าหู้จ้า
ผักจ้า
ขนมปังจ้า
บวบจ้าบวบ
น้ำเต้าหู้จ้า
ลูกค้าหายมาเลย
มะเขือยาวจ้า
คุณซันสวัสดีค่ะวันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับผมตรงเวลาอยู่แล้วครับ
อ้าวอ๋อ นี่ค่ะ300 บาท
อ๋อขอบคุณ
นับก่อนก็ได้นะคะ
ครับ
น้ำเต้าหู้จ้า
ขายดีนะครับ
ขายข้าวแกงค่ะสักจานไหมคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
ไม่หิวเหรอ
จ้าแซนด์วิชจ้า
คุณซันสุดหล่อสวัสดีครับผมวันนี้หล่อเป็นพิเศษเลยนะครับ
ผมรอทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับผม
แต่ไม่ต้องเฉยๆครับแต่ค่าแผงมาดีกว่าครับ
ค่าแผงอะไรครับ
ค่าแผงผักครับ
อ๋อแผงผัก
ครับผม
ผมลืมครับผมวันนี้มึงขายได้เท่านี้เองอ่ะ
ก็สงสารนะครับแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้ขอบคุณมากครับ
คุยกับใครอะครับ
ใครเป็นเจ้าของวะ สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีค่ะคุณซัน นะคะ นี่ค่ะ300แล้วก็นี่น้ำเต้าหู้นะคะฉันฝากไปให้เจ้านายของคุณซันได้นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยระวังนะคะ ถือดีๆนะคะ
นี่อีมีนา แกให้น้ำเต้าหู้เขาไปทำไมเขาไม่ได้แกขายฟรีสักหน่อยค่าแผงเราก็ต้องจ่าย
นี่ใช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 ่ให้เข้าไปอ่ะค่าแผงเขาก็ไม่ลดจริงไหมอาย
ใช่
โอ้ยเขาก็คือคนที่มีบุญคุณกับฉันให้ฉันได้มาขายของที่นี่ที่ฉันมีทุกวันนี้ก็เพราะเขาพวกแกอย่าคิดมากเลย ไปกับแผง
ผักครับผักเร็วค่าแผงกันไปหมดแล้ว
ข้าวแกงจ้าอร่อยอร่อย
น้ำเต้าหู้จ้า
เอ้ยนี่แก อย่ามายืนขวางหน้าร้านฉันนะเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าร้านฉันพอดี
คุณครับผมขอกินข้าวหน่อยครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
แกมีเงินไหมล่ะถ้าไม่มีเนี่ยโน่นไปโน่นเลยจ้ะออกไปเลยไป
ผมมีโฉนดที่ดินครับผมขอแลกกับโฉนดที่ดินได้ไหมครับ
เด้ แกจะบ้าได้ไง สภาพอย่างแกเนี่ยนะจะมีโฉนดที่ดินฉันเนี่ยทำงานมาเป็นสิบสิบปีแล้วยังไม่มีเลยโอ๊ยออกไปเลยไป
ครับ
ไปสิ
คุณครับ
อะไร มองอะไร
ผมขอกินขนมปังแลกกับโฉนดที่ดินได้ไหมครับ
<laughs> หัวหมอซะด้วย จะเอากระดาษแค่แผ่นเดียวด้วยนะมาแลก <laughs> ใครเชื่อก็โง่แล้วโห เฮ้ยและขนมปังของฉันนะไม่ได้ซื้อมาถูกๆไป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 จะไปไหนก็ไปเลยไป ไป
ครับ
เออไป
นี่นาย
ครับ
เมาที่ฉันนี่มา เดี๋ยวฉันให้น้ำเต้าหู้กับขนมปังไปกินนะ อ่ะ ไว้ซื้อข้าวกินนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณนี่ใจดีกับผมจังเลยครับ นี่ครับโฉนดที่ดิน
ไม่เป็นไรหรอกที่ฉันช่วยอ่ะเพราะฉันอยากช่วยไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน
ผมสัญญานะครับว่าผมจะกลับมาตอบแทนความมีน้ำใจของคุณ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไป
น่าสงสารเนาะ
ไม่รู้
แกนี่
เป็นไงผักแกเหลือเยอะ
เฮียแป๊ะครับ
ว่า
เจ๊ให้มาเอาผักครับ
อ๋อ อ้าว
นี่นะครับ
อืม
เอาจ่าย
ขอบคุณครับ
อืม
ตังค์ยัง
จ่ายแล้วไง
เอ้า นายมาตรงเวลาพอดีเลย
เอาเฮ้ยไอชนบท มึงมายืนขวางทางกูทำไมเนี่ยสภาพดูไม่ได้นะมึงอะ
เอานี่นายข้าวฉันเตรียมไว้ให้
ขอบคุณมากเลยนะครับ
จ้ะกินให้อร่อยนะ
นี่มีนาฉันถามแกจริงๆเหอะแกให้มันไปแล้วแกได้อะไรฮะ เฮ้ยของยังขายไม่ดีอยู่
ใช่แกก็บ้าจริงๆเลยอ่ะให้แบบนี้ทุกวันมันก็ยิ่งได้ใจอ่ะดิ
ฉันก็แค่ช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อน
ระวังเถอะความเดือดร้อนเนี่ยมันจะเข้ามาหาแกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
อืม ไปขายของ
ขายไม่ออกค่ะให้ก็กินฟรี
ผักไหมจ้าผักเร็วจะลดราคาแล้วจะกลับบ้านแล้ว
เต้าหู้จ้าแซนด์วิชจ้า
ข้าวแกงจ้า
โอมหาละรวย
นี่มีนา ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหม แต่แกก็ไม่ฟังฉันเลยเป็นไงล่ะต้องปิดร้านขายน้ำเต้าหู้เพราะว่าขาดทุนเนี่ย
ใช่ ยังจะยืนถือข้าวกับน้ำเต้าหู้รอมันอยู่นั่นแหละฉันว่านะมันเบื่อรสชาติข้าวกับน้ำเต้าหู้แกแล้วแหละ
นั่นน่ะสิ นี่ช่วยเขาไว้ต้องเยอะเนี่ยก็ไม่เห็นเขาจะกลับมาช่วยเลย
อืม
หมาสักตัวเนี่ยไม่มีเลย
มีสิครับ ก็ผมนี่ไงครับ
เนี่ยแล้วแกเป็นใครแกมายุ่งอะไรด้วยฮะ
นี่มันได้ขอทานนี่
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่สิครับ แต่ว่าขอทานที่คุณพูดถึงเนี่ยคือคุณก๊อตเจ้าของตลาดที่นี่ครับ
ฮะ
ฮะ
เจ้าของตลาด
เจ้าของ
อ้าวคุณก๊อตแต่งตัวมาขอทานอีกแล้วเหรอครับ
ก็ฉันอยากตามหาคนที่จะดูแลตลาดต่อจากฉันไง
แต่ว่า คุณก๊อตไม่สบายอยู่นะครับ
ก็เพราะว่าฉันไม่สบายนี่ไง ฉันเลยต้องรีบตามหาคนที่ดีและมีน้ำใจมาช่วยเหลือคนอื่นต่อจากฉันไง ถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ยังไงบริษัทเนี้ยฉันก็ยกให้นายดูแลอยู่แล้ว
แต่ว่า ผมว่าผมทำไม่ได้หรอกครับ
ฉันเชื่อว่านายทำได้ แต่แค่นายไม่มั่นใจในตัวเองแค่นั้นเอง ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่าลูกน้องฉันเนี่ยทำงานเป็นยังไง ทำงานแบบไหน ฉันเนี่ยเชื่อว่านายต้องดูแลกิจการต่อจากฉันได้ อัน นี่คือที่ดินทั้งหมดของตลาดแห่งนี้ผมยกให้คุณครับ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มันเยอะเกินไปอะค่ะ
มันไม่มากไปหรอกครับสำหรับคนดีมีน้ำใจแบบคุณเนี่ยผมตามมาหาทั้งชีวิตเลยนะครับ คุณเนี่ยเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ผมเชื่อนะครับว่าผมมองคนไม่ผิด
รับไว้เถอะครับคุณมีนา คุณก๊อตเนี่ยเขาตั้งใจมอบให้คุณจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ผมเนี่ยคงอยู่บนโลกนี้อีกไม่นาน ผมอยากให้คุณดูแลต่อ คุณรับไว้เถอะครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันรับไว้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลตลาดแห่งนี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ให้ตลาดเลยเหรอวะ